พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา เป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่านนำให้อดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดประชุมรวม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชุมชน สังคมยุคชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นปกติทานศีลสมาธิ เป็นศีลห้า อาหารเป็นพืช ไม่นำซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ไม่อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษ ที่เป็นอาชีพ รวบรวมซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่า เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบกิเลสบังคับหลอกลวงว่า ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เบียดเบียนทำร้ายทำลายตัวเอง เบียดเบียนทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เป็นบูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ให้อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลส หลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมา เป็นอาหารให้นำมากิน ทำให้ เกิดบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ นำมาเป็นอาหาร นำมากิน ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสอยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ เกิดภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาขาดแคลนอาหาร จากพืช ที่กิเลสทำให้อาหารจากพืชเสื่อมคุณภาพ จาก การยึดพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของพืช ที่เป็นอาหาร ทำให้พืช เสื่อมคุณภาพ ไม่เป็นอาหารที่สมบูรณ์ กิเลสนำเสนอ ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสอยู่ในซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม อยู่มาก ในซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นด้วยธรรมกิเลส มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของธรรมกิเลส เป็นชีวิต ของธรรมกิเลสซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสอยู่หนาแน่น ที่เป็นโครงสร้างกทมขอ กิเลสบังคับหลอกลวงให้มนุษย์สัตว์สิ่งของนำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารให้นำมากิน ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของร่างกาย ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ให้ธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของมนุษย์สัตว์สิ่งของ รวบรวมรักษา ธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส รวบรวมความรักของธรรมกิเลส รวบรวมธาตุ ที่อยู่ ใน การบังคับควบคุม ที่เป็นความรัก ของธรรมกิเลส เพื่อไม่ให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้างกทมขอ ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของหลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสยเป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิด เป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติเป็นสงครามทำลายล้าง ทำให้ขาดแคลนอาหารที่เป็นพืช ทำให้อาหารที่เป็นพืชเสื่อมคุณภาพ ที่เกิดจากการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ แตกแยกภายในตัวเอง แตกแยกซึ่งกันและกัน เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ชีวิต เป็นยังอยู่ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมเป็นทาส ให้กิเลส ใช้ร่างกาย รวบรวมความรักของธรรมกิเลส รวบรวม ทาส ที่อยู่ในความรักของธรรมกิเลส ให้ชีวิต เป็นยังอยู่ อยู่กับธรรมกิเลสซึ่งเป็นความทุกข์ระทมสมสาร ลำบากยากจน ไม่ พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่พึ่งพาอาศัย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ศรัทธาเลื่อมใส ไม่พึ่งพาอาศัยไม่เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ พึ่งพาอาศัย ศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชากิเลสยึดมั่นถือมั่น กิเลสยึดมั่นถือมั่นความรักของธรรมกิเลส ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลสยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้เป็นคนพาล ที่อกตัญญู ต่อ ตัวตน ที่แท้จริงของตนเอง อกตัญญู ต่อธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส กิเลสทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามการบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีความรัก ของธรรมกิเลส อยู่ในร่างกาย ที่ถ่ายทอด ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความรักของธรรมกิเลส เป็นความไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ความรักของธรรมกิเลส เป็นอาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ความรักของธรรมกิเลส ทำให้ กิเลสบังคับหลอกลวง เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้ อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน กิเลสหลอกลวง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน หลับไหล ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต ให้ชีวิตเป็นยังอยู่สับสนวุ่นวาย อยู่กับเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์วิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด ซึ่งเกิดจากการขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเบี่ยงเบนปิดบังซ่อนเล้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเอง จากธรรมทั้งหมดทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ประชุมรวม ดึงดูดบอกเกิดธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงให้ร่างกาย ของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดธาตุทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบ่อเกิดแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้นิพพานธรรมทั้งหมดทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็น ทรงกลมเป็นดวงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของเกิดเป็นชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า อาหารเป็นพืช ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติไม่นำมาเป็น อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของไม่อยู่ในมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาหาร ที่เป็น สูกรมัทวะ เป็นอาหาร ที่ประกอบด้วย พืช ที่เป็นเห็ด ที่ สูกร ซึ่งหมายถึงหมู นำมา กินเป็นอาหาร พืช ที่เป็นเห็ด มีองค์ประกอบ ของโปรตีน ที่เป็นความหมายของเนื้อ มีกรดอะมิโน มีองค์ประกอบ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่ร่างกายต้องการ อาหารสูกรมัทวะ เป็นอาหารที่เป็นพืช ผสม อยู่ในอัตราส่วน ที่ร่างกายต้องการ มีความอร่อย มีองค์ประกอบของอาหารครบถ้วน ทำให้ร่างกายซ่อมสร้าง แข็งแรงอายุยืน องค์ประกอบของอาหาร ครบถ้วน มีหนึ่ง โปรตีน สอง คาร์โบไฮเดรต น้ำตาล สาม แร่ธาตุ สี่ วิตามิน ห้า ไขมัน หก กากใยอาหาร อาหารสูกรมัทวะ ที่ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำมา รับประทานบ่อยๆที่เป็น แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ที่ไม่มีซากสัตว์ ที่เป็น ป่นเห็ดลาบเห็ด ที่เป็น แกงขี้เหล็ก ใส่ใบย่านาง ใส่เห็ด อาหาร ที่ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร มีพืชต่างๆมีเห็ด เป็นองค์ประกอบของอาหาร เป็นอาหารสูกรมัทวะ